สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้นะครับ มาคาเฟ่นะครับ คาเฟ่นะครับที่ผมมาเนี่ยคืออยู่ห่างจากวัดรวงนะครับ ประมาณนะครับ ประมาณไม่ถึง 5 กิโลนะครับผมก็จับ GPS มานะครับ ที่นี่ก็ชื่อว่านิยมคาเฟ่นะครับทุกคนวันนี้เรามารีวิวนะครับคาเฟ่นะครับที่อยู่ อันนี้คือบ้านหมู่บ้านเสม็ดนะครับ ทุกคนตำบลหนองงูเหลือมนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดโคราชนะครับขอเรียกโคราชกันแล้วกันนะครับ โอเคครับผม จะเรียกนครราชสีมาก็ชื่อมันยาวเนาะก็เลยเรียกโคราชนะครับ FC อ่ะนะครับ นี่โซนิกผมก็จอดอยู่นี่นะครับ คือคาเฟ่ตรงนี้นะครับ ก็จะใกล้กับวัดสมานมิตรนะครับ ทุกคนนะครับ วัดสมานมิตรนะครับ ก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถนะครับ ผมก็จอดรถไว้ตรงนี้นะครับ ร้านนี้นะครับเขาก็จะเป็นคาเฟ่เป็นร้านกาแฟ แล้วก็จะเป็นร้านที่เกี่ยวกับเนื้อย่างนะครับ หม้อไฟนะครับ ทุกคน ตรงนี้เป็นบรรยากาศทางเข้านะครับ นี่นะครับ ทางเข้านะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเขาเรียกว่าจะมีแบบสวนนะครับ ให้คนที่มาที่ร้านนะสามารถมาถ่ายรูปนะครับ มาถ่ายรูปมาเที่ยวได้นะครับ นี่ <laughs> นิยมคาเฟ่นะครับ ทุกคนเนี่ยเราเข้าไปเราก็เข้าไปได้นะฮะเห็นไหมครับเราก็ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือเรารีวิวด้านนอกก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวเจ้าของร้านอยู่ทางด้านใน ซึ่งผมได้คุยกับเจ้าของร้านแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ได้สัมภาษณ์แน่นอนนะครับ ตอนนี้อ๋อไอ้ตรงนี้เป็นรูปเรือนะครับ เป็นรูปเรือนะครับ ทุกคนนะครับ นี่เป็นกัปตันนะฮะไอ้ยะหมุนเรือนะครับ หมุนเรือ เออนะครับ นี่ ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะครับ บรรยากาศตรงนี้ผมว่าสวยนะครับ เนี่ย เพราะว่ามันอยู่มุมสูง อีกอย่างหนึ่งมันก็อยู่ติดกับถนนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเขาเรียกว่าเสือหม้อไฟนะทุกคนนะครับเขามีชุดนะครับนี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่แมงกะบี้ได้มาตามลิเกด้วย แล้วก็มาถ่ายคลิปนะครับ ที่เป็นลักษณะท่องเที่ยวด้วยนะครับโอ้โหเดี๋ยวนะ ไอ้นี่คืออะไรนะ คือไอ้ที่สไลด์ของเด็กๆเหรอครับ <laughs> ได้ไหม FC ตูดผมจะขาดไหมเนี่ย นะครับ ได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นที่สไลเดอร์นะครับทุกคน นะครับ เอ๊ะ หรือว่าเราสไลเดอร์ดี เอาไงทุกคน เอาเนาะนะครับ เดี๋ยวเป็นเด็กสักวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมต้องระวังนิดนึงนะครับ ลองดู ได้หรือเปล่าทุกคน พร้อมไหม ไอผมนะพร้อมหรือเปล่า พร้อมเนาะ ถ้าพร้อมก็ลุยเลย ฮึด ซืด โอ้โห ตูดร้อนเลยนะทุกคนนะครับ เนี่ย <laughs> นะครับ อุ้ย ตูดร้อนเลยเมื่อกี้ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็น ตะข่ายเชือกนะครับ อุ้ย เจออะไรตกใจหมด โห กระป๋อม แม่ กิ้งก่านะครับ ผมก็ตกใจนึกว่าอะไรนะครับ มันคือกิ้งก่า นะครับผม อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสวนนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านกาแฟนะครับ ก็จะมีมุมต่างๆ ให้เราได้นั่งได้ จิบกาแฟหรือเครื่องดื่มอื่นๆนะครับ นี่คือซุ้มประตูที่อยู่ทางด้านหน้านะครับทุกคน ตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็น หม้อไฟนะครับ แล้วก็มีสวน แต่ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกจำลองนะครับ นี่เขามีน้ำตกจำลองนะ ไม่ใช่ของจริงนะครับ เอาขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วเนาะบรรยากาศ อุ้ยนะครับ น้ำตกจำลองก็ยังว่าสวยนะ ก็ยังได้ยินเสียงน้ำนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเขาเปิดช่วงเย็นนะครับ ร้านกาแฟจะเปิดกลางวัน แต่ว่า ชุดหม้อไฟอะไรเงี้ยเขาจะเปิดช่วงเย็นนะครับ นี่ อันนี้เป็นร้านหมูกระทะนะครับทุกคน ชื่อว่าเสือหม้อไฟนะครับผม เปิด 5 โมงนะครับ 5 โมงถึง 5 ทุ่มเลยนะครับ อาหารตามสั่งก็มีนะครับ เปิด 5 โมงถึง 5 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น นะครับ นี่เป็นบรรยากาศร้านหมูกระทะนะครับทุกคน นะครับ อุ้ยแต่ว่าผมไม่ได้กินหมูกระทะนะ เพราะว่าผมลดหุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านที่ เขาเปิดช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึง นะครับ นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวคราวนี้นะครับ เราก็จะไปดูที่ ร้านกาแฟกันนะครับทุกคนนะ เอาละครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะครับ ที่เดินเข้ามานะครับทุกคน นี่มุมนี้นะครับ ก็จะเป็นซุ้มอย่างนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้นะ ครับ ดอกมันสีม่วงๆนะครับ รู้สึกว่าจะครึ้มเลยนะ นี่ครึ้มเลย นะครับ ครึ้มเลย ก็เดินเข้ามา เดินเข้ามานะครับ นี่ครับ ป้ายก็คือนิยมคาเฟ่เรสโตนะครับ ห้องแอร์นะครับ อยู่ข้างในก็จะเป็นห้องแอร์นะครับผม นี่จุดมุมข้างนอกก็จะมี ชุดเก้าอี้นะครับ มีโต๊ะนั่ง อันนี้เขาเรียกอะไรรังนกใช่ไหม นะครับ แล้วก็มีพวกไม้ประดับนะครับ เนี่ยคือมีหลายมุมมากครับ มีหลายมุมมากเลยนะครับผม เนี่ยก็คือป้ายข้างหน้าก็มีบอกนะครับ เนี่ยครับ นิยมคาเฟ่นะครับผมก็ เปิด 9 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกาก็คือ 6 โมงเย็นนะครับ เอาละครับ เรามาดูมุมสวยงามนะครับ ตรงนี้อุ้ยภาพนี้สวยนะทุกคนนะครับ อันนี้คนที่วาดนะครับ ก็คือ เป็นฝีมือเลยนะทุกคนนะ อันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ ก็จะมีคนที่เขามาวาดโดยเฉพาะนะครับ ลงสีจริงนะครับ ทุกคน นี่ครับ สวยงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับ บนชั้น 2 กันนะครับข้างชั้น 2 ก็มีนะครับ ทุกคนนะไปครับ FC ครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะพาไปชั้น 2 นะครับ เดินขึ้นนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงมันสูง ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น ตอนนี้บรรยากาศ เข้าสู่ช่วงเย็นแล้วนะครับ ทุกคน อุ้ย ก็ได้เห็นมุมกว้างอยู่นะ เห็นมุมกว้าง ว้าว อุ้ยข้างหลังสวย นี่ครับ ข้างหลังสวยนะครับทุกคน โอ้ลมพัดดีมากเลยนะครับ แต่กลางวันอะรู้สึกว่าร้อนนะแต่ก็พอเย็นมาปุ๊บอากาศดีเลยครับทุกคน ไปให้ดูครับ และนี่ผมก็เดินมาข้างบนนะครับ เห็นไหมครับทุกคน บรรยากาศข้างบนก็จะมองเห็นวิวนะครับ ตรงนี้ก็มีต้นตะขบด้วยนะครับ นู่นน้ำพุอยู่ทางด้านนู้นนะครับ นี่นะครับทุกคน นะครับ นี่คือโซนทางด้านบนนะครับ ว้าวนะครับ อันนี้คือโดมหลังคาที่อยู่ชั้นล่างนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะ เป็นเก้าอี้นะครับพูดผิดเก้าอี้ที่เอาไว้นั่ง นะครับ ชมวิวด้านบนนะครับผม นี่สวยงาม ตรงนี้ก็จะมีภาพนะครับ มีนกนะครับ สวยครับคือ จิตรกรคนนี้นะครับ ที่เจ้าของร้านก็บอกว่าคือคนเดียวกัน เขาจะมาวาดให้ นะครับผม ก็ถือว่าสวยเนาะ FC เนาะ เนี่ยสวยนะ ครับ เนี่ยนะครับสวยสวยเลยอ่ะ นะครับ ถือว่าคนวาดนี่คือมีฝีมือดีมากๆเลย นะครับ วาดภาพออกมาได้แบบสวยงามมากๆ ผมชอบอยู่นะ งานศิลปะ นะครับ เนี่ยที่นั่งนะครับ คือร้านที่นี่ใหญ่นะครับ ทุกคนนะ มีมุมให้นั่งหลายมุมเลย นะครับ แต่ว่าช่วงกลางคืนก็จะเป็น หมูกระทะ นะครับ ช่วงเช้าก็จะเป็นแบบ กาแฟ เครื่องดื่ม นะครับผม เดี๋ยวเราจะพา FC นะครับ ไปพบกับเจ้าของร้านนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันนะครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้แมงกะบี้เข้ามาในร้านแล้วนะครับอุ้ยสวย นะครับ นี่ นะครับที่ร้านนะครับ เป็นแบบนี้นะทุกคนนะครับ ผมนั่งมุมนี้นะครับ แล้วดูตู้งานซะก่อนนะครับ นี่มีเครื่องดื่มมีน้ำมีอะไรพร้อมเลยทุกคนเขาจัดมุมได้สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำความรู้จักกับเจ้าของร้านหน่อยนะครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ แนะนำตัวหน่อยครับ ผมเจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องส่งค่ะ
นะครับ ร้านนิยมคาเฟ่
ค่ะ
ทำไมถึงชื่อร้านนี้ครับ
ด้วยเราทำธุรกิจ หลายอย่างแล้วทีนี้ใช้ชื่อคำว่านิยมเลยก็เลยอยากให้มันเป็นเครือเดียวกันนะคะ เช่นเรามีธุรกิจน้ำส้มเกล็ดหิมะตานิยมค่ะแล้วก็น้ำดื่มร้านนิยมวอเตอร์ยี่ห้อกุหลาบเฟสแล้วก็มาเปิดเป็นร้านกาแฟก็คือถือว่าเป็นสายน้ำเหมือนกันก็เลยเอาเป็นชื่อนิยมคาเฟ่
ครับ ก็เลยเอาคำว่านิยมมา
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วมันนิยมจริงๆไหมครับ
ก็เป็นที่นิยมของย่านนี้ค่ะ
นี่ นะครับอ่ะร้านกาแฟนะครับนิยมคาเฟ่เนี่ยเปิดมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ ตอนนี้เข้าปีเข้าเดือนที่8ค่ะเพิ่งเปิดมาตอนใช่ใช่
อาจจะตื่นเต้นหน่อยนะครับที่ 8นะครับ
ค่ะเพิ่ง
ก็คือยังไม่ถึง1ปี
ใช่ค่ะ
เปิดวันแรกคือวันไหนครับจำได้ไหม
วันที่25ธันวา
25 ธันวานะครับปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปีที่แล้วก็คือ66นะ
ค่ะ
8 เดือน
ค่ะ
อ่ะเราต้องถามก่อนว่า ร้านของนิยมคาเฟ่เนี่ยรู้สึกจะเปิดเป็น2สไตล์เลยนะ ทั้งกาแฟแล้วก็มาหมูกระทะ
ใช่ค่ะในส่วน
มีที่มาที่ไปยังไงครับทำไมถึงมารวมกันได้
ส่วนหนึ่งก็คือหมูกระทะนี่คือเราปล่อยเช่าพื้นที่แต่เราก็เป็นหุ้นส่วน
อ๋อ
ใช่
ม
เขาทำหมูกระทะอยู่แล้วสาขาหนึ่ง
ี ครับ
แต่อยู่อีกอำเภอหนึ่งทีนี้ก็เลยอยากมาลองเปิดในเขตพื้นที่ตรงนี้ด้วยเพราะว่าก็เป็นแหล่งชุมชน
ครับ
แล้วเป็นบ้านเกิดของเขาด้วยอะไรอย่างนี้เขาก็เลยมาเปิดสาขาสองที่นี่ค่ะ
อืม ครับอ๋อสาขา2ก็คือเสือหม้อไฟ
ใช่ ใช่ค่ะมี
อ๋อเขามีสาขามาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะก็เลยเรามาเปิดที่นี่เพิ่ม
ที่นี่เป็นสาขาที่2
ค่ะ
ตอนแรกผมคิดว่าพี่เจ้าของร้านเนี่ยเป็นของหมูกระทะด้วยแต่เป็นหุ้นส่วนกัน
เป็นหุ้นส่วนกันใช่ใช่ก็คือเขาขายได้เราก็ได้อย่างเงี้ย
โอเค เราเข้าใจครับหุ้นส่วนนะครับ
<laughs>
ก็คือเขาขายในพื้นที่ของเรา
อ่าค่ะ
แล้วคือบอกเวลาเปิดปิดหน่อยครับกาแฟนี้เปิดตอนไหน
กาแฟนี้เปิด9โมงถึง6โมงเย็นค่ะ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะ
ครับผมแล้วก็โซนหมูกระทะ
ส่วนหมูกระทะก็จะเป็นตั้งแต่5โมงถึงลูกค้าเลิกนั่งไปได้เรื่อย
ที่เห็นเขียนไว้คือประมาณ5 ทุ่มแต่ว่าเราเลทได้ใช่ไหม
ๆใช่แต่ว่าถ้า ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือถ้าบรรยากาศดีหรือว่ามีพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆหรือ
อืม อ่า
ในครอบครัวก็คืออยู่ได้ยาวตลอด
ก็คือว่าลูกค้ายังทานไม่เสร็จ
ใช่
ก็ยังสามารถ
ไม่รีบเพราะว่าบ้านอยู่นี่
อ๋อบ้านอยู่นี่ อ่ะบอก
ค่ะ
FC ให้รู้หน่อยครับว่าที่นี่คือบ้านอะไรนะครับผม
ที่นี่คือบ้านเสม็ดหมู่11ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาค่ะใกล้ๆวัดสมานมิตรค่ะลอง search ดูวัดสมานมิตรค่ะจะเห็น
อืม
เป็นวัดที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาลอง search ดูค่ะ
ครับผม
เราลองติดตาม
ไหนลองพูดภาษาบ้านเชิญชวน FC ให้มาเที่ยวที่นี่
มาลองมาดูบ้านฉันทั่วทั้งบ้านฉันก็มีอะไรดีๆหลายอย่างถ้าอยากมาทำบุญอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์มีหมดจ้ะเจิมรถก็มีจ้ะลองมาจ้ะแล้วก็แวะชิมกาแฟนิยมคาเฟ่จ้ะติดใจแน่นอนจ้ะ
อืม
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับภาษาโคราชมีเสน่ห์จริงๆนะครับผม
<laughs>
นอกจากนี้นะครับการขายกาแฟเนาะนะครับก็ยังมีอย่างอื่นเนาะพวกขนมมีเหมือนมีไอติมด้วยนะใช่ไหม
ค่ะ มีค่ะ ก็จะเป็น
อืม
ในพื้นที่เลยค่ะทำปั่นแล้วก็เราก็มาเป็นเมนูเพิ่มเติมเสริมเผื่อใครเด็กไม่ทานกาแฟไม่ทานน้ำเนี่ยก็จะมีไอติม
อ๋อก็จะม
เพราะว่าเราเน้นเด็กด้วยเพราะเรามีสนามเด็กเล่นให้เด็กด้านนอกก็คือจะเป็น
ี ที่ผมไปถ่ายมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับที่ผมลองสไลด์เมื่อกี้อู้ตูดร้อนเลยเมื่อกี้
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> อาจจะด้วยชันหน่อยนึงค่ะ
<laughs> เออชันหน่อยนึงแต่เด็กๆจะชอบไหม
ค่ะแต่ถ้าคนไหนมาประจำเขาจะมีเทคนิคในการเล่นของเขาอยู่
อ่า อ๋อมีเทคนิคเนาะ
ใช่ใช่ใช่ <laughs> มีเทคนิค
<laughs> เราเนี่ยโตแล้ว
เออเราเห็นเราอยากเล่นแต่อุ๊ยลืมเบรกลืมแบบชะลออะไรเงี้ยก็จะนั่นหน่อย
แต่เมื่อกี้ผมก็ชะลอนะเพราะว่ามันชันไง
ใช่ใช่
มันลงเร็ว
ค่ะ
อืม
คือประดิษฐ์เองอะไรเองมันก็เลยอาจจะไม่เหมือนที่ไปเล่นแบบที่เขาสำเร็จมาอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีที่รองก้นหน่อยนึงแต่นี่ไม่มีจะเป็นกระดานเลย
อืม
ก็เบา
ครับผม ปกติแล้วนะครับวันธรรมดากับวันที่วันหยุดนะ เสาร์อาทิตย์เนี่ยช่วงไหนคนมาเยอะ
ๆค่ะ จะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะเพราะว่าหนึ่งด้วยคนที่มาทำบุญที่วัดสมานมิตรก็จะเป็น
อ่า
ที่สามารถแวะได้อย่างเงี้ยค่ะ
อื
ร้อนๆมาก็แวะอย่างเงี้ยค่ะมาพักห้องแอร์เย็น
ม และตอนนี้รู้ไหมว่าที่วัดรวงมีอะไรมาเอ่ย
ๆอ๋อรู้แล้วค่ะรู้ค่ะพี่ดำดงมาค่ะ
หุ้ยตายแล้วดำดง ของแท้
ของแท้แน่นอน
ของแท้ เอานะครับ เคยเจอน้องนุ่นดำดงหรือยังครับตัวจริง
ตัวจริงยังไม่เคยค่ะแต่ว่าก็ติดตาม ผ่านYouTube ผ่าน
TikTok
TikTok อะไรเงี้ยค่ะก็
หลายๆช่องทางเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเพราะว่าเป็นคนโคราชเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ก็อย่างมานะโคราชพื้นที่ใหญ่
ใช่ใช่32อำเภอค่ะ
แต่พรุ่งนี้ได้เจอตัวจริงแน่นอน
ใช่แล้วมาใกล้ๆด้วยไม่พลาดแน่นอน
ใกล้ๆบ้านด้วย
ไม่พลาดแน่นอนค่ะ
จากที่บ้านเสม็ดเนาะไปที่บ้านรวงเนี่ยห่างกันประมาณกิโลครับ
อืมไม่ถึง10 โล
เมื่อกี้ผมจับมาประมาณ 4-5 กิโลครับ
อ่าใช่ใช่ประมาณนั้น
ไม่ไกล
เพราะมันมีหลายเส้นทางเพราะว่ามันไปบรรจบกันมันก็อาจจะประมาณนั้นนะคะ
ใช่ครับ และวันนี้เราก็จะมี แขกรับเชิญอีกหนึ่งท่าน เขาคือใครครับผม
อ๋อเป็นพี่สาวค่ะก็เป็นเจ้าของร้านนี้ด้วยอะค่ะก็คือ
นี่
หุ้นส่วนกันค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรา ไปพูดคุยกันนะครับผม
ค่ะค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็มาแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพี่นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อทรายค่ะ เป็นเจ้าของร้านนิยมคาเฟ่ค่ะ
โอ้นะครับเป็นเจ้าของร้านนะครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ถามนะครับเกี่ยวกับวัดรวงนะครับผม ก็วัดรวงเนี่ยนะครับเขาสร้างมานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะน่าจะก่อนเกิดเยอะ
คือตั้งแต่ทราบประวัติหลวงพ่อองค์ดำที่อยู่ในโบสถ์นะคะที่เป็นองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะเนาะ
อืม
น่าจะมากกว่าร้อยปีอะค่ะมากกว่า100 ปี
โอ้ มากกว่า100 ปี
ก็คือทุกวันนี้เหรียญหลวงพ่อนี่หายากมากแล้วคือใครมีนี่คือสุดยอดแล้วค่ะ
ช่วยบอกหน่อยครับว่าเป็นเหรียญอะไรยังไงครับ
อ่า คือเป็นผู้หญิงเนาะก็อาจจะเขาเรียกอะไรนะข้อมูลอาจจะไม่แน่นแต่ว่าเคยเห็นอยู่ค่ะจะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นองค์นูนคล้ายๆหลวงพ่อองค์ดำที่อยู่ในโบสถ์ไม่ทราบว่าพี่ได้เข้าไปดูหรือยัง
ได้เข้าไปไหว้แล้วครับผม
ค่ะอย่างนั้นเลยแต่จะเป็นย่อขนาดเล็ก มีอยู่เหรียญหนึ่งเหมือนกันทางนี้ก็มีอยู่เหรียญหนึ่งเหมือนกันแต่ว่า
โอ้โห
ไม่รู้ว่าจะมาจะได้แบบจะได้เตรียมให้ดู
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็แค่รู้ประวัติว่าก็คือเป็น100 ปีนั้น นะครับเพราะว่าที่ผมไปถ่ายมาเนี่ยก็
ใช่
ดูจากต้นไม้ดูจากอะไรนี่คือแบบ ต้นตาลสูงมาก
ใช่
นานมากแล้วค่ะ
มีต้นโพ ผมว่าอายุเป็นร้อยเลยเพราะว่าต้นสูงใหญ่
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ก่อนเป็นป่าไหมสมัยก่อนอ่ะ
ใช่ค่ะประมาณเป็นป่าแล้วก็เหมือนกับ คนที่ฟังปู่ย่าตายายท่านเล่าเนาะก็คือใครใครจะไปจับจองที่นี่คือจะต้องไป ไปทางไปปักคงปักเขตอะไรเงี้ย
อืม
คือมันจะมีที่เขาเรียกอะไรที่ราบลุ่มก็คือไว้ทำนาตรงไหนที่เป็นโนนเป็นโคกก็คือไว้ทำสวนเป็นที่อยู่อาศัย
อืมครับผม
ก็ คือจะเป็นป่าดั้งเดิมมาก่อนแล้วก็มาจับจองกันนะคะ
อันนี้คือเป็นสมัยก่อนนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
บ้านรวงเนี่ยนะครับความหมายของคำว่าลวงคืออะไรครับ
อ่า เขาจะมีที่ราบลุ่มแล้วทำนา รวงก็คืออาจจะเป็นรวงข้าวแล้วก็เป็นรวงสีทอง
อืม อ่า รวงสีทอง
และตอนนี้คือจะมีผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านเขาคือจะเป็นถั่วตัด ยี่ห้ออะไรนะรวงทอง
รองท้องหรือเปล่า
อ๋อจะมีสินค้าโอท็อปของหมู่บ้านไหม
ของหมู่บ้าน
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือถั่วตัดแล้วก็เขียนยี่ห้ออะไรครับ
ใช่ รวงทองถั่วตัดรวงทอง
อ๋อถั่วตัดยี่ห้อรวงทอง
อาจจะได้ไปได้ชิมพรุ่งนี้
เอาจัดไปครับพรุ่งนี้นะครับ
ลองไปเดินดูค่ะจะมีค่ะ
ก็เดี๋ยวคราวนี้เรามาถามก่อนว่าที่วัดรวงเนี่ยเขามีพิธีการยังไงบ้างครับผม
อ่า
ช่วงเช้าเป็นยังไงบ้างครับ
จะ
ช่วงเช้าก็มี ทำบุญนะคะ
ครับ
บุญปิดทองเผื่อด้วย แล้วก็ มีหลายอย่างแล้วก็ไม่ได้ถามท่านเจ้าอาวาสเนาะแกก็ส่งแค่กำหนดการมาให้ดูเมื่อกี้
อืม
แต่จัดใหญ่ค่ะยิ่งใหญ่ค่ะ
เห็นว่ามี การรำด้วยนะ
ค่ะมีการรำบวงสรวง
ช่วยบอกนะครับว่าการรำเนี่ยก็คือหมู่บ้านไหนมารำครับผม
แล้วก็ มีทุกหมู่บ้านค่ะ แล้วแต่
อืม
ตอนเย็นเขาจะซ้อมกัน ซ้อมรำกัน
ครับ
คือส่วนหนึ่งคือจะเป็นนางรำที่รำถวาย
ค่ะ
แม่ย่าโม
อืม
ที
ครั่บ
จะรำที่ศาลาหน้าลานย่าโมค่ะของทุกๆปีช่วงวันที่ 23 วันฉลองชัยชนะท้าวสุรนารีทีนี้ส่วนหนึ่งก็คือพื้นฐานเขารำกันอยู่แล้วก็เพียงแต่ว่า
ครับ
มารำเพื่อฉลองแล้วก็บวงสรวงให้หลวงพ่อองค์ดำค่ะที่ประดิษฐานอยู่ในภายในโบสถ์
อืม ก็เลยมาจัดงานวันที่13สิงหาคมนี้
ค่ะ
นะครับเป็นการฉลองใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมนะครับนี่คือการจัดงานเนาะ
ก็เหมือนเป็นงานประจำปีของที่วัดรวง
ครับ
แล้วก็ทำบุญอะไรเงี้ยค่ะให้เหมือนกับว่าที่วัดรวงนี้จะมีหมู่บ้านที่อยู่รอบๆนี่3-4หมู่บ้านมี2อำเภอขึ้นอำเภอโนนสูงด้วย มันก็เลยเหมือนเป็นวัดตรงนั้นคือวัดเดียวที่แบบ
อืม
คนมาทำบุญกันเยอะ ก็ถือว่าเป็นวัดใหญ่หนึ่งในโซนตรงนั้นค่ะ
โอ้ ใหญ่จริงครับผมไปเดินมานี่ผมเดินทั่วแล้วผมเหนื่อยเลยครับใหญ่จริงนะครับพื้นที่ใหญ่มาก
ค่ะ
นะครับ แล้วช่วงกลางคืนมีอะไรครับผมที่ไฮไลท์เลยนะครับ
มี
ลิเก
มีลิเกค่ะ
ค่ะ
นะครับคณะของพ่อน้องนุ่นเนาะศรรักเพชรวิเชียรนะครับผมต้องถามก่อนคนพื้นที่เนาะคนโคราชเคยได้ดูผลงานลิเกของศรรักเพชรวิเชียรบ้างไหมครับ
ค่ะ
ก็ดูในคลิปในอะไรอย่างเงี้ยที่เขาลงกัน
ดูในคลิปเนาะ ยังไม่เคยเห็นแบบไปนั่งดูจริงๆได้ข่าวว่าจองเก้าอี้นะ
อย่างยังค่ะ จองอยู่ค่ะ
เอาแล้วมีจองเก้าอี้นะครับ
<laughs>
โอ้
สงสัยแต่น่าจะเต็มแล้วค่ะ
แต่เราน่ะจองมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
จองแล้วค่ะ
เราน่ะมีที่นั่งแล้วแหละ
อ่า
แต่คนไม่ได้จองเนี่ยนะ
ค่ะ
มารอยืนดูเอา
ยืนเรา โอ้ อ่ะต้องถามก่อนเลยเคยเห็นน้องนุ่นตัวจริงหรือยัง
ยังค่ะ
เอาแล้วนะคืนนี้ได้เห็นแน่ๆ
ค่ะ
นะครับ คืนนี้อยากถ่ายรูปกับน้องนุ่นไหมครับ
ก็อยากค่ะถ้ามีโอกาสได้เข้าไปใกล้
เขาใกล้ อืม
ครับผมก็จะมีอยู่2ช่วงเวลานะครับแล้วนี้เราก็แนะนำเนาะเราไปดูลิเกบ่อยก็จะมีช่วงที่ไปให้มาลัยน้องกับช่วงที่ลิเกเลิกแล้วน้องนุ่นก็จะรออยู่หน้าเวทีเลย
ๆค่ะ
อืม
FC สามารถต่อแถวถ่ายรูปได้เลย
ค่ะ
นะครับแต่ต้องรอให้ได้นะอย่าเพิ่งรีบกลับ
อืม
นะครับถ้าเราจะรอถ่ายช่วง ลิเกจบ
ค่ะ
นะครับผม พรุ่งนี้กำหนดการนะครับการรำเนี่ยรำที่มีชาวบ้านมารำแล้วก็มีดารามาด้วย ดาราท่านนั้นชื่ออะไรนะครับ
น้องออมหรือเปล่าคะ
น้องออมนะน้องออมเป็นดาราช่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับคือแสดงละครใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ FC จะได้เห็นนะครับน้องออมแต่ผม ได้ดูรูปแล้วน่ารักสวยครับน้องดาราเนาะ
ค่ะ
นะครับก็จะได้แต่งชุดลำพื้นบ้านไหม
เป็น ค่ะในชุดลำค่ะ
นะครับ เฮ้ยดีมากเลยนะแต่ตอนนี้คือบอกเลยว่าแถวๆนี้วัดเยอะ
ใช่ค่ะ
เยอะค่ะ
เอาตรงนี้ดีกว่าคือนิยมคาเฟ่อยู่ประมาณกลางๆเนาะก็จะมีวัดอะไรบ้างครับที่อยู่รอบๆร้านกาแฟเรา
ที่ใกล้ที่สุดก็คือวัดสมานมิตรค่ะ
ครับผม
ก็เป็นวัดเก่าแก่เหมือนกันค่ะก็อายุ มากกว่า100 ปีเหมือนกัน
โอ้
ค่ะแต่ว่าก็ด้วยก็มีพระอุโบสถเก่ามีอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ปรับปรุงให้ดูทันสมัยขึ้นอะไรขึ้นก็ อาจจะด้วยพื้นที่มันแคบก็เลยพระอาจารย์ท่านก็ทำเป็นพระอุโบสถที่มีใต้ถุนสามารถ ลอดใต้โบสถ์ได้ ต้องให้ไปดู
โอ้
<laughs> ต้องให้พี่พาไปชม
สามารถลอดใต้อุโบสถได้นะครับจะเป็นยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ
FC เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับรู้สึกว่าช่วงตอนเย็นนี้เขาสวดมนต์เย็นใช่ไหมครับ
สวดมนต์เย็นค่ะในช่วงเข้าพรรษาก็คือตลอดสาม
ค่ะสวดมนต์เย็น พี่ต้องไปตอนเย็นๆบรรยากาศจะดีมาก
ได้เลยครับเดี๋ยวเราจบคลิปสัมภาษณ์เดี๋ยวเราไปเลยนะครับ
ค่ะ ไป
ได้ได้เดี๋ยวเป็นไกด์ได้เลยค่ะ
นี่ไกด์นะครับ
อืม
ตอนนี้ครับแล้วก็ยังมีอีกวัดหนึ่งที่บอกว่าวัดอะไรนะ
วัดหลวงพ่อดี
หลวงพ่อดี
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็คือชื่อวัดไหม
วัดหนองจอกจะมีหลวงพ่อดีเป็นเกจิดัง ถ้ามาโคราชนี่ถ้าบอกว่าคงคูณดีนี่คือจะรู้จัก จะมีรูปจะเคยอาจจะที่จะเห็นรูปจะมีหลวงพ่อคูณหลวงพ่อดีหลวงพ่อคงที่อยู่อำเภอคงหลวงพ่อดีอยู่วัดหนองจอกแล้วหลวงพ่อคูณที่อยู่วัดบ้านไร่ด่านขุนทด แบบถ้าใครมีกรอบรูปนั้นหรือว่ามี ไว้บูชานี่คือตามคำนั้นเลยค่ะคงคูณดี
โอ้โห สุดยอดนะครับ นี่นะครับไม่เสียแรงเรามาถึงถิ่นโคราชนะครับผม
ใช่
เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราจะให้ พูดอะไรถึงน้องนุ่นนะครับฝากอะไรถึงน้องนุ่นเป็นภาษาโคราชได้เลยครับ
<laughs> ให้ตั้งนี้ให้ตั้งนี้
มาคืนนี้ จะได้เจอน้องนุ่นแล้ว
อ่า
ถ้าเกิดว่าน้องนุ่นดูคลิปนี้อยู่อยากพูดอะไรกับน้องนุ่นตอนนี้
ก็ติดตาม
ขอภาษาโคราชเลยครับ
ภาษาโคราชจ้ะ
ภาษาโคราช ก็ติดตามช่องของน้องนุ่นตลอดนะคะในไลฟ์สดใน YouTube ใน ที่ถ่ายลงนะคะใน TikTok ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดตามน้องนุ่นตลอด ค่ะ และก็อยากเจอตัวจริงด้วยค่ะ
ครับผม ครับผมเอ๊ะภาษาโคราชหรือเปล่าเมื่อกี้ยังกลางอยู่นะขอโคราชได้ไหมอะ ได้ไหมหรือว่าไม่ค่อยใช้ภาษาโคราช
ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ
เขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะเราเข้าใจว่าคนไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยมันพูดยากเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวตก
นะครับ
เดี๋ยวโตโคราช
โคราช พูดกลางจะตกโคราช
อ๋อ
ค่ะ
คราวนี้เราต้องมาทางฝั่งนี้เลยอันนี้ได้แน่นอนนะครับมาถ้าน้องนุ่นดูคลิปนี้อยู่อยากบอกอะไรบอกน้องนุ่นบ้างครับ
ค่ะจ้ะน้องนุ่นคนบ้านเองคนโคราชก็ดีใจที่ได้มาเล่นในตำบลหนองงูเหลือมวัดรวงก็พรุ่งนี้ ต้องบอกว่าวันนี้ค่ำเนาะเจอกันจ้ะเดี๋ยวจะไปรอหน้าเวทีเลย
ครับผม กำหนดการก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ13สิงหาคมนะครับผมที่วัดรวงนะครับผม FC นะครับก็สามารถติดตามไลฟ์สดได้หลายช่องทางนะครับแต่ว่าหลักๆก็น่าจะเป็น ทางเพจนะครับรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีแล้วก็ยิ้มใหญ่สตูดิโอนะครับช่อง YouTube ก็มีหลายช่องให้เลือกนะครับก็ ของแมกกาบี้ฟิล์มก็มีนะครับหรือว่าเป็นช่องทางอื่นก็มีนะครับทุกคน นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวเรา ให้เจ้าของร้านทั้งสองโปรโมทร้านกาแฟนิยมคาเฟ่เชิญชวนให้ FC มาเที่ยวกันเพราะว่าอยู่ใกล้วัดด้วย นะครับ
พรุ่งนี้เอาภาษาอะไรภาษา
โคราชนั่นแหละ
<laughs> พรุ่งนี้ถ้าดูพี่ดำดงเล่นลิเกแล้วง่วงนอนก็แวะร้านกาแฟนิยมคาเฟ่เลยจ้ะเป็นทางผ่านไปวัดรวงวัดสมานมิตรจ้ะ
อ่ะนะพูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
ครับ
รู้พูด
พูดกลางก็ได้
พูดกลางเหรอคะ
เอาที่ถนัดครับ <laughs> เออชิวๆครับ
ค่ะผ่านไปผ่านมาก็แวะร้านนิยมคาเฟ่เลยนะคะ
โอเคสั้นมากเลยครับผม สั้นมากเลย ครับผมอ่ะนะครับท้ายคลิปนี้นะครับก็ FC นะครับรอชมลิเกที่วัดรวงกันได้เลยเนาะนะครับ แล้วก็ไปดูคลิปทั้งสองคนนี้ได้ที่ช่องผีเสื้อฟิล์มทางช่อง YouTube นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผีเสื้อฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ